กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ ฟังคำเตือนนิดหนึ่งนะจ๊ะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนอื่นเรามาสรุปแนวทางกันก่อนนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ เรามาสรุปแนวทางของเมื่อวานกันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า ฮานอยสูตรวัดใจนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ เจ็ด กับ สี่ นะคะ มาตั้งแต่เด่นแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า พี่น้องดูนะ เห็นไหม เจ็ด กับ สี่ แนวทางเข้านะคะ นอยพิเศษนะคะ ห้าหนึ่ง นะคะ หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า ตัววิ่งมานะคะ ห้าหนึ่ง พี่น้อง ตัววิ่ง ถ้าใครจับคู่ได้ ได้ ได้นะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนนอยพิเศษนะคะ สี่เจ็ด นะคะ มานะคะ สี่เจ็ด มานะคะ มาตัวตรงนะคะ ตัววิ่งก็มานะคะ พี่น้อง สี่ แล้วก็เจ็ด พี่น้องดู อืม มาตั้งแต่ตัววิ่งนะคะ นอยปกตินะคะ สองหก นะคะ สองหก มาไหม ไม่มานะคะ แอดมินให้ สองสี่ หลุดนะคะ ส่วน หนึ่งหก นะคะ แอดมินเอา หกสี่ พี่น้องหลุด หลุด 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 ตัววิ่งมานะคะ ส่วนนอย วี ไอ พี นะคะ หนึ่งห้า นะคะ หนึ่งห้า มาอีกแล้วในตาราง แต่เจาะไม่เข้านะคะ ไม่ใช่เจาะไม่เข้าตัวกันไม่มีนะคะ พี่น้องเอา ห้าสาม ส่วนเอ่อล่างนะคะ ห้าสี่ ก็มานะคะ มาตัวชอบนะคะ มาตัวกลับตัวชอบ ไปกลับได้นะคะ พี่น้องตัวเลขไม่เยอะนะคะ สรุปก็คือเข้ามาสองนอยนะคะ นอยพิเศษมาล่าง นอย วี ไอ พี มาบนนะคะ พี่น้อง โอ้ย มาล่างหมดเลยพี่น้อง ไปจูนใหม่อีกแล้วพี่น้องจ้า ไปหมดแล้วสมองสมอง ว่าวร้ายย้ายห่างเนาะพี่น้องจ้า เรามารับชมของวันนี้กันเลยนะจ๊ะ มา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  วันที่ เอา เปลี่ยนปากกาก่อนพี่น้อง วันที่สามสิบ เดือนเจ็ด ปีหกสิบสี่นะคะ แนวทางฮานอย สูตร วัดใจนะคะ วัดใจ วันนี้แอดมินให้เด่นไปที่ เจ็ดอีกแล้วนะคะพี่น้องเจ็ดกับ หนึ่งนะจ๊ะ ส่วนสายวิ่งนะคะ สายวิ่ง ขีดสวยๆก่อน ให้มันเหมือนหน้าตาคนทำหน่อยเนาะพี่น้องจ๋า สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี ศูนย์ แปด สาม สองนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะ เรามาเจาะเจ็ดกันนะคะก็จะมี เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า ส่วนเด่นหนึ่งนะคะก็จะมีหนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ดนะคะส่วนชุดกัน ชุดกันนะคะพี่น้องจ๋า ชุดกัน ชุดกันก็จะมี หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ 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 แปดนะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะก็จะมีเจ็ดสองเอาใช้ปากกาน้ำเงินไปขีดแล้ว แล้วก็หนึ่ง เจ็ดนะคะ แล้วก็จะเป็นสี่ สี่นะคะ แปด เจ็ดตัวที่ชอบนะคะแล้วก็จะเป็น เจ็ด สี่นะคะตัวที่ชอบนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะ ตัวที่แอดมินชอบก็จะมีเจ็ดสอง เจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดนะคะ แปดเจ็ดสี่สี่นะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า